เอาล่ะสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ <laughs> อยู่ผมเองนะฮะแต่ว่าคือคลิปอัดมาเนี่ย เสียงผมหายเว้ย <laughs> คือผมลืมปรับนะครับว่าต้องได้ยินเสียงตัวเองด้วย แล้วตอนนั้นคือแหกปากแบบเต็มที่เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องมา reaction พร้อมกับทุกคนนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง นะ
Well, the weather forecasters promised us an agreeable day for football,
เกม นี้นะครับเจอ กับเยอรมนี นะฮะ
and that's exactly what we've got.
ซึ่งตอนนั้นผมจะ ทำ challenge แบบยังไงอ่ะ
My name is Derek Ray, and I'm joined for commentary by the former Arsenal and West Ham player, Stuart Robson.
คือยิง ได้ 1 ประตูใช่ป่ะ ก็จะเสริม 1 คนนะครับ
And with the game just moments away now, this really ought to be a superb watch.
แล้วก็ ทีนี้ ผมก็เลยแบบ
Stuart, tell us about your pre-match thoughts.
เอาสตอยคอฟเอา
Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, the individual players, players that are missing, but so often it's the mentality of the players that is key to winning any football game.
Matheus มาเพราะ ว่า มันจะได้แบบ ง่ายขึ้นนะ ฮะ อีกอย่างก็คือ มันดูแบบปัจจุบันมากที่สุดก็
Which of these teams has the right attitude today is the big question.
คือมันเป็นกิจกรรม iOS นะครับผมนะครับ ตอนนี้ เป็นยังไงฝั่งตรงข้ามได้ทุ่มนะครับ แล้วก็ทุ่มไปข้างหลัง ไปแล้ว
Gundogan.
ไปแล้วมาแล้วยังไงซาร่า
Now Mo Salah. Robbed of the ball, Mo Salah.
โดน คุยลินไปฟูห่าวครับผมเจ้าสตอยคอฟกระชากมาติดคาร์ลอสโบโต
Stoichkov. Kim Min-jae.
ส่งมายังคิมินแจครับ เกือบไปเหมือนกันสโคคาวาสเกเลีย
It's with Scholes. Diogo Jota.
เดียโกโจตาติดไหมไม่ติดครับมาทางมูฮัมหมัดซาร่าติดคุยลี
Salah.
มาติอุสฮะ อันนี้ <laughs> ชื่ออะไรของมันวะ
Well, good run this. Now, what can he do with it?
ติด เตโอนะครับ
Alisson.
ไปกระชากให้เขาเห็นไง
Jota.
ทีนี้ ตีเลยโอ้ โห
Perfect tackle.
ได้ นี่ครับจังหวะนี้ อุ้ย เปิด โหม่งมานะครับมูฮัมหมัดซาร่า
Mo Salah. Well, we can give them high marks for their passing, but can they make this pressure count?
จะทำไปที่เควินดูบรูเย่ฟู ห่าวครับผม
Now they have possession in a good area of the pitch.
ตับบอลไม่ได้กุณการดูบรูเย เดือบรอยหมุน2รอบหลังจากนั้นมาที่พอสโคจะ
Scholes.
power shot ไม่ทันครับตีมาเทอุส ฟูฮาว อะไรวะเนี่ย <laughs> โกเจแล้วกันโกเจ แล้วจังหวะนั้นเพื่อนผม เนี่ย
Well, using the space really well, but now can they push on?
มันก็แชทมาครับผมเลยเปิด บอลไม่ได้ <laughs> โคตรแบบ คืออยากต่อย <laughs> ไม่ ถึงขนาดนั้นนะครับก็แบบมีตั้งคำถามในใจว่ามึง
He fancies it.
จะมาแชทอะไรกันตอนนี้
Germany have it back now.
ตอนนั้นผมแย่งบอลได้ปุ๊บคาร์ลอสอัลเบโตวิ่งกลับมาหลังจากนั้นมันก็แท็กชื่อ ด้วยนะครับ
Kevin De Bruyne.
ขอเซ็นเซอร์ไว้ก่อนนะ
Mo Salah.
มาที่มูฮัมหมัดซาร่า ติดคุยลินนะครับ
Well, a swift challenge and a throw-in coming up.
ไม่ เผลอๆนี่เหนียวกว่าแบบ กองหลังบางคนอีกนะ แล้วก็ได้ทุ่ม ไม่เห็นเพื่อนนะฮะ
Well, the action is going to continue for a while yet.
เดบรอย ดิ โอโกโจตาครับผม
We will have 4 minutes of stoppage time.
จะติดคุยลินหรือไม่ย้อนกลับมาที่กุณกัน
Gundogan. On to De Bruyne.
เดบรอยยิงเลยไม่ได้ครับผม โอ้โหอับดุล อะไรวะเนี่ย ไปแล้วก็
And there it is, the half-time whistle.
จบครึ่งแรกไปเป็นเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกันครึ่งหลังกันนะฮะ เอาละครับครึ่ง หลัง แล้วนะครับผมเดียโก
Into the second half then, and these two sides
โจ ตาเคียบอลนะฮะ
are locked together. Just can't really choose between them at the moment.
มันเป็นเยอรมนีนะครับผมถ้าเรียกชื่อเต็มเดี๋ยว มันก็เป็นชื่อมั่วๆนะครับผมมันไม่มีความหมายมันเรียกไม่ได้ด้วย KK
Gundogan. Decent position for Germany to be in.
KKD อย่างเงี้ยจะเอาไง อะ
A glorious chance.
เดอะบอยเดอะบอยติดครับจะ power shot
Well, that's how to keep the opposition at bay.
ติด กองหลังจีนไป มาที่ โกเจไม่ได้ครับ มาที่เดียโกโจตาส่งไปหามูฮัมหมัดซาร่า
Diogo Jota. Salah.
เปิดยาว มาปุ๊บติดมง
Not away completely.
ยังไงกุณกันเอาอะไรของเขามือลั่นนะฮะน่าจะมือลั่น มาที่อับดุลเอ้ยอับดุลโด
Excellent defending.
โชครับคาวาสเกเลีย
Can he put them in front?
ยิงติดบล็อกไป และเป็นลูกเตะมุมของเยอรมนีนะ
And the deflection there before it went over the byline.
ฮะ
Going to be a corner.
วันนี้เดอะบอยเตะมุมมาแหม กองหลังจีนเราสกัดออกไปได้นะฮะ
Just knocked it out of there.
กันดูกัน
Paul Scholes.
พอสโคครับ
Unable to keep the ball that time.
ฟูห่าว ติดฟูห่าวครับ มาที่เจ้าอันยูครับผมเจ้าอันยู แหมจะตอกส้นติดคาร์ลอสโรเบโตแต่บอลยังแบบ ยังได้นะฮะมา ที่เจ้าฮันยูอีกรอบนึงครับเอาแล้วครับคุยลินเปิดโมงมาโอ้
And into the last 20 minutes.
โห
Oh, in it goes at long last.
หูหมิงครับผมโอ้โห
Deadlock broken.
โมงไป แบบ
Will that be the one that gives them the win?
อย่างคม เลยนะฮะ หูหมินเดี๋ยว เราไปดูภาพ
Let's see this again, because the delivery into the box couldn't be any better.
ช้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยเปิดโมงมาครับผม
Played into just the right area, and it ends up with a fairly simple finish.
โอ้ โหกองหลังคือแบบ โดนแบบ กองหน้าจีน
Certainly not much the goalkeeper could do about that.
โดดเลยนะฮะ โมงไม่ถึงนะ
And the ball moving again.
ครับ
What sort of response will we see from them now?
กองหลัง มาที่เคกุลกันนะฮะ อ้าวโดนตัดบอลได้ Stoichkov มาที่คุยลินเจ้าครับผม คุยลินสตอยคอฟยังไง
Stoichkov.
คาร์ลอสโบโตแย่งไม่ได้ครับเหมือนบอลจะไปโดนเท้าหรือติดเท้านะฮะ
Gundogan.
จะมาหาเดียโก้โจตาไม่ได้ครับติดฟูฮาว
Well, these fans have been brilliant.
ยาดาว ซิน
Just listen to the noise inside this stadium.
มาที่อุส มาที่ฟูฮาว
Surely this will inspire the players to hang on.
สตอย คอฟ ฮูหมิง
What a noise we've got.
เอาไปแย่งกันเองโอ้โหโลท่า ฟูฮาว
Moving it forward.
สตอยคอฟ ติดคาร์ลอสลาโบโต้ครับผมแหมส่งติดฮะ
Well, nothing comes of it. It looked promising.
มูฮัมหมัดซาร่าแหมจะเลี้ยงนะครับ
Really committed himself to the tackle, and a throw in now.
ติดสตอยคอฟ คาร์ลอสลาโบโต้เป็นคนคุมนะฮะ
Gundogan.
อิวเคกุนกัน
And 1 minute of stoppage time has been added on.
ผู้ ตัดสินให้ได้เปรียบ ครับผม คุยลินแหมไม่ทัน
And there goes the final whistle.
และ 90 นาทีจบเพียงเท่า
A story of misery from a German point of view.
นี้ครับผม ทีมผม 1 และฝั่งเขา 0 นะฮะ
It is a defeat here that they certainly weren't planning for.
ทีนี้เนี่ยผมก็คิดในใจว่า
Stuart, your thoughts?
ลองไปเสริมพลกันดีกว่านะ
Well, Derek, the fans are right to expect more.
ฮะ
The tempo of their passing was too slow.
แล้วคือมันไม่ได้มีแค่คลิป
They were second to the ball too many times and were beaten by the better side.
นี้คลิปเดียว นะครับ มัน มีแบบประมาณแบบ เกือบ5คลิปเลยนะครับที่ไม่มีเสียงผมเนี่ยแต่มีแต่เสียงเกมนะครับผมลืมเซตไว้ นี่เลยนะครับ ก็คิดว่าจะเสริมฝั่งไหนดีนะฮะ ตอนแรกว่าจะเสริม CDM ก็เจอคาเซมิโร่นะครับซึ่งผมไม่ใช่แบบ ผมไม่ค่อยถนัดพวก CDM เท่าไหร่ แต่ว่าพอดีฟูจีนของไอเนี้ย มันมีแต่ CDM ไม่มี CAM เลยนะครับก็เลยต้องใช้เป็น Holding by ผมก็เลยเอาเฟอร์นันโด เฮียโร่ลงมานะครับแทนเซนเตอร์แบ็กคนเก่าสวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวเรามาเซตเบอร์ให้ ผู้เล่นของเรากันนะครับผม Stoichkov ครับเบอร์7ไปเลย ฮูหมิงเหรอไม่เอาดีกว่าเบอร์9ไปเลยครับผม ส่วนโกเจเอา11ไปนะครับ Matheus โรธาต้องเป็น91ครับตาม OVR เฟอร์นันโดแหม่เบอร์ไม่ดีเท่าไหร่ใส่เบอร์3ไป เบอร์3ว่างนะฮะ เบอร์อะไรประตูเบอร์6ใส่เบอร์1ไปนะครับ คุยลินถูกแล้วไม่รู้จะใส่เบอร์อะไรเอา31ไปฟูห่าวใส่เบอร์5อยู่นะครับ โลท่าถูกแล้ว ขาดเบอร์8ใช่ให้เจ้าอันยู เบอร์8ไปเลยนะครับ แต่ว่า คือถ้าเกิดเราให้ปีกขวาของเรา11เดี๋ยวมันเด่นไป21นี่เลย21นะครับ แล้วก็ตามคลิปเมื่อกี้เลยนะครับ ได้ผู้เล่นไปแล้ว เอาล่ะทีนี้เราก็กดแรงกันก่อนแต่ว่า คือ นี่นะครับผมได้เล่นไปก่อนหน้านี้แล้วเว้ยแต่ว่าผมไม่ได้อัดนะครับก็ชนะไปเกมหนึ่งนะ แล้วก็แพ้2แล้วก็ชนะเสมอ1นะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ คือเมื่อกี้ชนะแต่ว่าเราไม่ได้อัดคลิปผมก็ไม่โกงนะครับ วันนี้เรามาเจอเชลซีครับคุณเฮดยงศพนะครับ หรือว่าเราจะเรียกว่ายองศพกันแน่
Well, the weather forecasters promised us an agreeable day for football, and that's exactly what we've got.
ไม่รู้นะ ครับ เอาละฮะ เข้ามาในสีเสื้อเชล ซีครับผม
I'm Derek Ray, your match commentator, and alongside providing all the tactical analysis is Stuart
เขาเป็นทีมเยือนฮะเราทีมเหย้าผม 4-3 Holding OVR 65ฮะฟังครับผมโอ424ครับผม OVR 95ครับ OVR เลยทีเดียวนะฮะ
Robson. And if this game lives up to its billing, we're in for a riveting occasion. How's it going to go, Stuart?
ไปฝั่ง เราเคลียร์ก่อนครับผม
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players.
ฟูฮาวฮะ โลท่า ซาวันยู
Which ones are going to stand out?
คุยลินนะฮะ
Who will affect the game?
And who will have the greater desire?
เจ้าเจียนเฟ
It should be a cracking game, though.
ยอะไรสักอย่าง Stoichkov มาที่หูหมิง หูหมิงหมุนแล้วก็
It did look on for them, but not to be.
จะส่งให้ สตอยคอฟติดฟิมปง ฟิมปงเปิดยาวมาที่ฟอรัน ฟอรัน
Oh, splendid skill.
เลี้ยงหลบ แล้วโอ้โหซัดกระเด็นเลยฮะ
Free kick to Chelsea.
แหม่เดียโก้ฟอรันโดนนักเตะจีนซัดกระเด็นเลย เจเรมี่ฟิมปอง
High quality defending.
ซัดมาหาเฟอร์นันโดเฮียโร่เคลียร์ทิ้งไปก่อนฮะ แล้วฟิมปงทันไหมทันฮะส่งให้ประตูก่อน มาที่ไรอัน
Ryan.
ไรอันเปิดยาวไปหา อันจาเบอร์
Al-Jaber.
อันจาเบอร์
Stoichkov on the ball.
มองชื่อไม่ทันกิมาโด
Plenty of support here.
กิมา โดไม่เปิดล็อกที่หนึ่ง ส่งไปให้อันจาเบอร์ โดนตัด ไปได้ครับ
And let's give credit to the defending.
โดนมาติอุส อับดุล มาติอุส ฟูฮาว มาที่จาวันยู จาวันยู ฟู เอ้ย อะไรวะ หูหมิง มาท
Lothar Matthäus.
ี่ แม่ติดเท้าครับผมคุณโก
And the ball back with Chelsea now.
จู อันจาเบอร์ แล้วโกโดน เฟอร์นันโด เยโร่ตัดไปได้
Couldn't keep the ball.
จอห์นยู Stoichkov ครับผม
Stoichkov.
แล้วก็ไม่ผ่านเจ เรมี่ฟิมปง
And Chelsea come away with it.
นะฮะ โมดริก โฟลัน
Garrincha.
การินชา อูดากไปหนึ่งที ยังไงจังหวะนี้เปิดมาติดเฟอร์นันโดเยโร่
Well, not away properly.
อับดุลออกมาได้ฮะ มาที่โกโจ เอ้ย โกโจ เอาโกโจก็ได้มา โกโจมาที่ฮูมิง ฮูโจ โกโจอีกรอบนึง โกโจโลท่ามาที่วุส
Mateus.
ฟูฮาว เจ้าครับผม Stoichkov ไม่ทันติดฟิม ปงฮะ
And a good challenge to bring that attack to an end.
ฟิมปงไปแหมไปฟาว ครับ
And Chelsea get the decision from the referee.
ฟาวฟิม ปง เป็นฟรีคิกของเชลซี เปิดขึ้นมา จะให้ฟอร์รันนะฮะ ติด
And he read it superbly.
กองหลังไปก่อนนะฮะ
1 minute of stoppage time has been added on.
โกโจ มาที่ หูหมิง หูหมิงยังไง ล็อกหนึ่งที fake shot ครับผม
What can he do with it now?
แล้วปั่น แบบ
Can they forge ahead?
เอ้ย
In it goes!
เข้าไปแล้วครับ ผม หูหมิง
The opening goal in this contest.
ฮะโอ้โห ยิงไป2ลูกแล้วนะฮะ ดาวซันโวของทีมเลยนะ ผม
Well, just look at this again.
เนี่ย ล็อกหนึ่ง
He's so hard to knock off the ball once he gets going.
ทีครับผม โอ้ โหหาย 2ครับ แล้วก็ปั่นลงโค้งโอ้โห
Of course, the defending could be better, but that's a great individual goal.
ไรอันนี่คือไม่ถึงนะฮะ โอ้โห เราก็น่าจะจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ หรือเปล่าเอาละฮะกราเวล
It'll be interesting to see whether or not Chelsea can articulate an appropriate reply.
1 แล้วก็คุณ ยองซอฟ 0นะครับผม
The first half here comes to an end.
ไปดูกันครึ่งหลังครับ มาสู่ครึ่งหลัง
Well, underway once more into the second half, and from a Chelsea point of view, it's all about battling back.
อันจาเบอร์ อันจาเบอร์ สตอยคอฟ ดัง เต้ ดัง เต้เปิดยาวมันจะเป็นลูกสูตร แต่ติดเจ้าฟิเจียนเฟยมาที่อับดุล อับดุลเอาอันจาเบอร์ไม่ติดมาที่หูหมิง หูหมิงสตอยคอฟ
Stoichkov.
แม่จะส่งให้หูห มิงครับติดโรเบโตคาร์ลอส
There to take it away.
เอ้ย เอาคาร์ลอสอัลเบโตนะฮะ บาริล่าบาริล่า
Attacking possibilities for Chelsea.
ติดเฟอร์นันโดเอโร
Well, disappointing end to the move.
เฟอร์นัน โดเอโรมาที่โกโจ ไม่ได้ เฟอร์นันโดเอโรอีกรอบหนึ่งครับ มาที่จอห์นเฟย กุยลินครับ กุยลิน ซอยคอฟ
Stoichkov.
Stoichkov กดทูให้เจ้าฮันเป้ยหูหมิง ยังไงเอาไม่ทันครับติดฟิมป
Interception to snuff out the danger.
งเอาติดโอ้โห ริคาโยกาวาโย แล้วยังไง Stoichkov
Could be.
โอ้ยโคตรคมครับ
And a goal!
ผมโอ้โห
They're going to take some stopping now. Two in front here.
เมื่อกี้ แตะไม่เชิงว่าแตะนี้หรอกแต่เหมือนหลอกดังเต้นะ ครับเดี๋ยวดูภาพ
Well, just look at his strength here.
ช้าเลยนะนี่
He holds off the challenge, he keeps his balance, and he finds the back of the net.
ดอกดันเต้นะครับแล้วก็
It's a wonderful goal.
ปั่นแบบ ไกลมากเลยนะ นะครับ อ้าวเขาเปลี่ยน
Now they're going to alter things.
ตัวครับมองไม่ทัน
Here's the substitution.
การินชายังไงกับ
2-0 here, and the ball is moving again.
Stoichkov ยังไงฮะมาที่เชเรมี่ฟิมปงติดหูหมิงครับผม
Jeremy Frimpong. Well, a really single-minded piece of defending to make sure nothing untoward happened.
เฟอร์โนเอีย โร ฟูห่าวครับผมหูหมิง จอนยู มาดิ อุสครับผมโลท่า
Into the final 20 minutes.
จอนยู หูหมิงยังไงต่อบอล ไม่ทันติริคาโดกาวโยมาที่ฟอรันยังไงจังหวะนี้ล็อกไปมาเน่
And danger averted. Well read. Mane.
หลอกหายไปทีนึงฮะสตอย
What can Chelsea do from this position?
คอฟ
Can he get one back?
ยังไงจะทำยังไงหลอกมาทีนึงจะยิงติด อับดุลครับผม
Pivotal moment defensively.
ติดอับดุลจังหวะนี้มาที่หูหมิงติดริคาโดกาวโย มาตัดบอลได้แล้วก็เปิดยาวไปจะให้บาเรล่าแต่บา
Barella.
เรล่าก็ยังติดเจ้าครับ
And the ball's gone.
หูฟูหาวครับผม Matheus ฮะ
Mateus.
โอ้โห ส่งไม่
Garrincha.
เชิงไม่ถึงโดนดักได้ Stoichkov ไปให้เจ้าอันยู
Stoichkov.
Stoichkov เจอ กับริคาโดกาวิโย
And it's with Hristo Stoichkov.
หายไปแล้วนะฮะโอ้โหริคาโดกาวิโยยังเอาบอลได้หูหมิงยิงติดครับ มาที่ฟูหาวบาเลล่าแล้ว
Opportunity!
โอ้โห
So the final whistle, but that's not how Chelsea fans were scripting it in their minds.
ลอยข้าม คานไปแล้วหมดเวลา 90 นาทีครับผม
A defeat. I wonder what you thought about their overall performance.
คู่แข่ง แหม แบบ มี
Well, Derek, today just wasn't good enough.
ให้แบบให้อีโมจิ
They lacked a cutting edge, they played too slowly, and they made many mistakes at the back.
แบบโอ้ โหโป้งแดงเลยทีเดียว นะฮะ
It was really disappointing.
เอาละครับเกมนี้เราได้ เพิ่มนักเตะอีก2คนเข้า line up แล้วนะฮะ มาดูกันว่าผมจะเพิ่มอะไรบ้างมาเดี๋ยวผมก็จะดูไปพร้อมท่านผู้ชมเลยว่ามันจะเพิ่มอะไร มันจะเพิ่มอะไรเนี่ย มาดูกันฮะมันจะเพิ่มอะไรเนี่ย คาเซมิโร่ครับผมเสริมคาเซมิโร่ฮะ จะไงต่อเสริมใครอีก เสริมโกครับผมชิวาเลีย แล้วก็น่าจะจบแค่นี้ฮะ เอาละครับมาลุยกันต่อเลยนะ เราก็จะตามหาผู้เล่นกันต่อไปนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า คือผมก็เล่นได้แค่นี้นะครับผม เดี๋ยวก็รอติดตามกันแล้วกันว่าผมจะได้11คนตัวจริงนะแต่อีกนานแค่ไหนนะครับเมื่อไหร่จะได้ แล้วหูฟังผมบั๊กอีกแล้วนะครับ เจอกับคุณไลโอนาร์ดโดยใช้สีเสื้อ
Well, just the sort of weather the fans were hoping for this evening.
เป็น จูเวนตุสครับ ผม
It's absolutely ideal.
ฝั่งเราเป็นทีมเยือน นะฮะ
I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for expert analysis by my partner, Stuart Robson.
โอ้โห 4-2-3-1Y ครับผม ของเรา เป็น 4-3-3 Holding นะฮะยังไม่ได้
And every reason to believe we're in for an entertaining match here.
เปลี่ยน ยังไม่ได้ train ไม่ได้ อะไรเลยนะครับมีแค่โลท่าที่
How do you see it panning out, Stuart?
เรา train นะฮะ
Well, thanks, Derek. The best coach I played under would always tell us before kick-off,
เอา ล่ะจังหวะนี้
earn the right to play.
เปิดตี ฮะ ฝั่งเขาที่เขี่ยก่อนนะ
If you can win your individual battles,
ฟิมปงแหมเจออีกแล้วนะครับฟิม
outrun your opponent, eventually you'll get the space to show your ability.
ปง
I'm sure that's being echoed by the coaches here today.
ไดอา บี้ ไดอาบี้โอ้โหหวดล้มเลย โอ้โหคาเซมิโร่ครับ
Casemiro.
คาเซมิโร่ Stoichkov Stoichkov วิ่งแข่งกับฟิมปงมีคิมินแจมาช่วยอีกคนหนึ่ง
Stoichkov.
fake shot หนีได้ครับหายสอง
He has teammates around him.
หายสองมา ที่คาเซมิโร่ Stoichkov แล้วก็ยิงแม่ คิมินแจมา
Really needed to be spot on with the challenge inside the box.
เสียบออกไปได้ เล่นบอลนะคิมินแจเมื่อกี้ไดอาบี้ โอ้โหเคสโป
Alexander Mostovoy.
มอนโตวอยอเดเยมี่โอ้โห ยังไงตีอับดุลไหมอับดุลแย่งมาได้ครับผม มาที่โกโจ
That's useful play.
เอาเรียบร้อยครับเดวิยา หายนะฮะ แล้วก็แหม่ ตัวใกล้ๆไม่ส่งนะฮะตอนนั้นผมก็งงเหมือนกันนะมาที่คาเซมิโร่โอ้ไอ้นี่ก็อีกคนหนึ่ง
Well, didn't go to plan in the end. Mostovoy. Crespo.
คาริสโปอ้าวหลอกหายครับหนึ่งคน
Crespo.
เฟอร์นันโดเอโร่โห
Oh, great defending.
มาทันครับผม คุยลินมาที่สตอยคอฟโหหมิง ไปครับผมสตอยคอฟ
In a position from which they could potentially do a bit of damage here.
โอ้ โห ผมจะกดลูกเลียดนะครับแล้ว
It's going to be a free kick for Juventus.
ก็น่าจะเป็นฟาวล์ของจูเวนตุสนะฮะ แล้วดันเต้อีกแล้ว <laughs> ผมเจอดันเต้เยอะมากเลยทุกคนบอกผมหน่อยว่าทำไมเดี๋ยวนี้คนชอบใช้แบบพวกฟิมปงแล้วก็ดันเต้ด้วยเจอบ่อยมากเลยทุกคน
Karim Adeyemi. Casemiro. Alexander Mostovoy.
กับเซมิโร่
Superb defensive judgment to end the attack.
ต่อไข่มาทีนึง เจ้าเฟยเฟยอะไรสักอย่างคุยลิน สอยคอครับผมเจ้าอันยู
Stoichkov.
เจ้าอันยูหูหมิงเจ้าอันยูอีกรอบนึงสอย คอ
Still passing it around with authority.
คิมินแจมาดักไว้ได้ เอา
Well, there's an example of how to press high up.
ส่งผิด มาเอายังไงสอยคอปันโค้งเรียบร้อยครับผม
And a goal!
โอ้ย
Now they have their opener, and now they can celebrate.
ไป หนึ่งลูกก่อนจบครึ่งแรกครับผม
Well, you have to admire this bit of play.
เนี่ย ฮะคิมินแจจะ
Just look how he runs with the ball.
ส่งให้เพื่อนนะครับแล้ว ก็
He always looked in control, didn't he?
โดนซอยคอฟดักไว้ได้นะฮะ
That's a brilliant goal.
แล้วก็ปั่นโค้งๆเข้าไปเลยครับผม เอาละฮะจูเวนตุสตก
Are back underway, and 1-0 it is.
ที่นั่งลำบากเลยเนี่ยผม โดนนำ 1-0 เดียบี้ต้องแก้เกมแล้วนะฮะแบบนี้
Let's see what happens next. Alexander Mostovoy.
แล้วก็จบครึ่ง แรกไปแบบไม่มีการทดเวลานะครับ
And there it is, the half-time whistle.
ไปต่อกันครึ่งหลัง
Display from
กันเลยทีเดียว
display team. So stay
หูหมิงครับผม ไปที่โกโจ
Away they go again. Second half is underway here.
เคมคาเซมิโร่ คาเซมิโร่ส่งให้อับดุลคืออะไรวะ เอาละจังหวะนี้ จูเวนตุสได้ทุ่มนะฮะ แล้วอับดุลโอ้โหหลุดตำแหน่งครับอับดุล
Karim Adeyemi. Oh, left his man behind here.
ฝั่ งขวารั่วนะฮะฝั่งขวารั่วจังหวะนี้เฟอร์นันโดเอโรยังไงอาเดเยมี่โอ้โหยังไง ติด
Oh, how about that for a tackle?
เฟอร์นันโดเอโรแล้วก็เป็นจังหวะชุลมุนมาที่โลดานะ คาเซมิโร่
Casemiro.
มาที่โกโจให้คาเซมิโร่
Now Casemiro.
ให้โกโจอีกรอบนึง จะส่งก็ติด แล้วก็เป็นทุ่มของ
Well, it clearly was deflected, so it will be their throw-in.
ยูเวนตุสครับ
Giovanni Capdevila.
ครับเดวีครับเดวิยาครับเดวิยาต่อไข่หนีอับดุลครับผมยังไงจังหวะนี้มอโซวอย
30 minutes left for play. Mostovoy. Mostovoy!
แม่ไม่ได้ครับผม
Oh, magnificent from the keeper.
แล้วอับดุล
Fantastic stop.
ช่วยไว้ได้ครับคาเซมิโร่มาที่มาติอุส
Mateus.
มาที่โกโจไปหานี่เลยครับผมมาติอุสโลท่า
Mateus.
ลากไป เปิดโมงโอ้โหคิมินแจ มาโมงไว้ได้ครับแล้วเปิดตีมาที่เดียบี้มาที่เครสโปเลี้ยงหมุนทีนึง
And he clears the danger. Alexander Mostovoy.
มอสวอยดึงแล้วก็หมุนยังไงจังหวะนี้ทิ้งมาที่ทาง ซ้ายอาเดเยมี
Moving the ball nicely in search of an equaliser.
่ ล็อกมาหมุนตัวอีกทีนึงยังไงครับล็อกตัวเลนเชงแล้วก็ติดเฟอร์นันโดเอโร ยังไงอับดุลมาที่โลทามทิอุสครับผม
Lothar Matthäus.
หูหมิง สตอยคอฟ
Well, we're inside the final 10 minutes in this one.
เลี้ยงที นึงโอ้ได้ยังได้ครับ จอห์นโยมาที่หูหมิง เฟกช็อตนี้ ยังไงต่อแล้วก็ไปแย่งกันเปิดตีแล้วก็เสียไปที
Stoichkov.
หนึ่ง
Well, that's a foul, and it sets up a free kick in a dangerous position.
เป็นฟรี คิกของทีมเรานะครับ ผมแต่ว่า
And the Juventus personnel change here.
นี่ วิ่งไปปิดก่อนแม่
Was it a great clearance?
แล้วก็มุมกล้องเหมือนจะบักๆนิดนึง เอาแล้ว เดบี้
Well, it came to nothing in the end.
หลุด เดียวหรือเปล่าหลุดหรือเปล่า
And the referee is going to add on 3 minutes.
ไม่ส่งครับไม่ส่งที
Juventus on the front foot, but they've got to take advantage of these opportunities.
ไม่ส่งที เดบี้ติดโอ้เฟอร์นันโดเอโรแล้วก็ไม่ทันนะ แบบนี้โดนเป่าจบแน่นอน
And that is the end of the game. It goes into the history books as a home defeat.
แล้วก็เป็น ฝั่งผมที่ชนะอีกรอบนึงครับ 1-0 ชนะเรียวนัสไป
Well, Derek, today just wasn't good enough. They lacked a cutting edge, they played too slowly, and they made many mistakes at the back.
ได้ครับ
It was really disappointing.
ผมบอกได้เลยว่าทีมแม่ง ห่างกันเยอะนะครับ จะเจอแบบนี้ก็ต้องแบบมีฝีมือนิดนึงนะครับ ต้องมีแบบชำนาญนิดนึงนะผมก็ไม่ได้ชำนาญอะไรหรอก ก็ฟุกๆไปนั่นแหละทุกคน แล้วก็ผมจะเสริมใครเสริมซับบอสครับผม แล้วผมเสริมซับบอสนะ แล้วก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม